สวัสดีค่ะ พบกับชมพู่อีกแล้วนะคะ วันนี้ผู้พามาชมนะคะ ล้อตัวใหม่ของ KAYS นะคะ อันนี้จะเป็นล้อตัวอย่างนะคะ แต่ผู้จะพามาชมก่อนนะคะ จะเข้าเร็วๆนี้นี่ค่ะนะมาดูกันเลยนะคะ คือล้อ เค ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ เค ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ขอบ สิบแปด หก รูนะคะ กระบะซิ่ง หก รู คอกซิ่งของมันต้องมีนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะ อ่า ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ หก รูนะคะ ขอบ สิบแปด หก รูนะคะ ออฟเซ็ต ยี่สิบห้า นะคะ ออฟเซ็ต ยี่สิบห้า กว้าง แปด ครึ่งนะคะ กว้าง แปด ครึ่งนะคะ ไม่ล้น หก รู หนึ่งสามเก้า นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านค่ะ มาให้ดู นี่เลย นี่นะคะ สีดำ สีดำด้านนะคะ สีดำด้าน ล้อตัวใหม่เข้ามาเร็วๆนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อผู้ได้ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด ค่ะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ